กราบสบายดี มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาเบิ่งอาการที่อ่า รดสวน วิธีการรดสวนในแต่ละมื้อของลินดานะจ๊ะ นี่ มื้อนี้เรามาบ้านเราก็เลยได้มารดน้ำสวนให้แม่นะจ๊ะ และนี่ก็คือเป็น อ่า บ่อนรดสวนของเราก็คือเป็นท่อน้ำ ก็คือบ่อนน้ำที่ออกมา วิธีง่ายๆของลินดาก็คือจะรดแบบนี้ เริ่มแบบนี้เลย ยกแขนขึ้นแล้วก็รดจ้า นี่ก็คือหอมบั่ว นะจ๊ะ รด รดพอแล้วเราก็จะย่างไปหาไม้เลย อันนี้ก็คือเป็นผักสวนครัว ซึ่งว่าแม่ปลูกกินเอง บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ อ่า บ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่ปุ๋ย แป๊บหนึ่งเด้อลินดาไปซอกเอาถุงปุ๋ยที่ ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย จึงเห็นถุงปุ๋ยอยู่ทางหลังสิเนาะ <laughs> บ่ได้ใส่จ้า นี่คือคือเป็นผักปลอดสารพิษ ปลูกไว้เพื่อกินแล้วก็ให้คนอ้อมข้างกินนำ แล้วก็พี่น้องที่มามักมาขอกิน <laughs> บ่ ครับคือ คือเราจะปลูกหลายๆเลย ไผอยากกินแล้วก็มาเอาเด้อ สำหรับ เอฟ ซี ลินดา ถ้าอยากกินก็มาเอาได้อยู่สวนเด้อ เพราะว่าบ่แม่นลินดาปลูก แม่ปลูก <laughs> ป้าหนามบางอย่างเนี่ย อันนี้ก็คือเอิ้นว่าผักโหม บ้านลีนดาเอิ้นว่าผักโหม อันนี้ก็คือแม่ปลูกไว้กิน หลายเกิน <laughs> และอันนี้ก็คือเป็นผักบง ผักบงปลอดสารพิษจ้า การที่อ่า ลินดาโฮดแบบนี้แต่ก็บ่เมื่อย เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ นี่ เพราะว่าสายยาว แล้วก็บ่ต้องบ่ต้องใส่บัวเพื่อไปตักแล้วก็ย่างมา เพื่อให้กล้ามแขนใหญ่ อันนี้ถ้าว่าย่างไปแล้วก็จับอันนี้ไปนำ คือพ่อประดิษฐ์มาเลยตัวนี้พ่อประดิษฐ์มาเพื่อให้ไว้หดสวน เพราะว่าย้านลูกกล้ามใหญ่แต่ว่าบังเอิญว่าบ่ทันละ <laughs> กล้ามใหญ่เป็นที่เรียบร้อยละ ยังเอ็ดบ่เป็นแต่ไถนาตอนนี้ คลิปนี้ บางคลิปลินดาอาจสิเว้าไทยบางคลิปลินดาอาจสิเว้าลาว แต่เว้าลาวลินดาก็เว้าบ่ชัดเว้าไทยลินดาก็เว้าบ่ชัด เพราะว่าบ่ฮู้ คือว่าเว้าชัดแหละ แต่เขาฟังพัดว่าบ่ชัด แต่ลินดาก็ว่าลินดาเว้าชัดเลยเดะ แต่เขาก็ว่าบ่ชัด บางคนก็ขอให้เว้าไทย บางคนก็บอกว่าเว้าลาวดีแล้ว เอ้ย ลินดาก็บ่ฮู้สิเว้าแนวใด เอาใจบ่รอด เอาใจ เอฟ ซี บ่รอด เอฟ ซี หลายโพด อ่า นี่นี่ก็คือแล้วแล้วนำมา โอ้ย นี่ อันนี้ก็คือพ่อเอา อ่า เอาก้อนหินถ่วงน้ำหนักไว้ เพื่อไผอ่าอยากได้ไปใช้วิธีนี้เพื่อบ่ให้หนัก เพื่อไผมีที่มีสวน และบ่อยากเมื่อยตอนรดสวนก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนี่ พ่อลินดาจะตัดไม้ไผ่เป็นก้านยาวๆ แล้วก็ อ่า ถ่วงอ่า ก้อนหินไว้ทางลุ่มแล้วก็กลางเครื่องก็จะเป็นไม้ยาวๆ ยาวยาวๆ แล้วก็เอาไม้ไผ่นี่มามัดไว้ แล้วก็เอาสาย เอาท่อน้ำยาวๆมัดใส่ แล้วตอนที่เราหดมันจะบ่เมื่อย คือลินดาหดเมื่อกี้นี่บ่เมื่อยเลย แล้วก็มีแต่ย่างอ้อมไปอ้อมมาบ่เมื่อยเลย แล้วก็บ่ได้กล้ามแขนพร้อม แล้วก็วิธีนี้ดี และก่อนที่เราจะต่อลงมาเราก็จะใส่อ่าท่อ ท่อแบบว่า อ่า โอ๊ยบ่ฮู้บอกนั่น นี่ ก่อนสิเอาลงมาใส่ท่อตัวนี้เลย แล้วก็เอาลงมา วิธีนี้จะเฮ็ดให้บ่เมื่อย เพราะว่ามีแต่เฮาเปิดน้ำ แต่น้ำต้องเปิดบ่ขาด เปิดตลอด อืม นี่ก็คือเรียบร้อยวิธีการรดสวนของสาวลีนดานะจ๊ะ มาบอกวิธีอ่า ให้อ่าทุกคนที่ว่าใครมีสวนเฮ็ดสวน แต่ว่าบ่อยากเมื่อยตอนตักน้ำ ถ้าว่าตักน้ำเป็นแบบว่า อัน <laughs> มื้อนี้ ตักน้ำเป็นแบบนี้ ถ้าตักแบบนี้ขึ้นมานี่ มันก็จะเปียก จะเปียกแล้วมันก็จะเมื่อย แล้วจะได้กล้ามแขน แล้วก็หดแบบนี้ แล้วก็เมื่อย แล้วพอหมด เราย่างไปแล้วมันหมด เราก็ต้องย่างกลับมาอีก มันก็เลยวิธีนี้ อ่า บ่ต้องการแล้วบ่ใช้ นี่ นี่ก็คือเรียบร้อยมื้อนี้ค่ะ คือการรดสวนแบบว่า มาบอกวิธี เอฟ ซี ทุกคนพร้อม ตั้งแต่เปิด YouTube มามื้อนี้แหละที่ลินดามีสาระ <laughs> อ่า สำหรับคลิปนี้ลินดากะขอบอกขอบใจที่เบิ่งลินดาจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย.